เหนื่อยไหมครับ กับการรอคอยวันสิ้นเดือน เสียงแจ้งเตือนเงินเดือนเข้าเมื่อกี้ อาจจะเป็นเสียงที่เพราะที่สุดในรอบเดือน แต่แปลกไหมครับ ผ่านไปไม่กี่วัน หรือบางทีไม่กี่ชั่วโมง ความดีใจนั้นมันจางหายไปไหนหมด หลายคนบอกว่า ถ้าฉันรวยกว่านี้ ฉันจะมีความสุข ถ้าฉันได้เงินเดือนเพิ่มอีกสักหมื่น ปัญหาทุกอย่างคงจบ แต่เคยสังเกตไหมครับ ว่าพอเราได้เงินเพิ่มจริง ๆ ความสุขมันอยู่กับเรานานแค่ไหน หรือสุดท้ายเราก็กลับมาวิ่งวนอยู่ในลูปเดิม ลูปที่รู้สึกว่ามันยังไม่พอ วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องวิธีออมเงิน หรือวิธีหารายได้เสริมนะครับ แต่เราจะมาคุยกันว่าทำไมถมเท่าไหร่ ใจเราถึงไม่เต็มสักที ขอเล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่ง ให้ชื่อว่าท็อปแล้วกันครับ ท็อปเป็นคนเก่ง ขยันทำงาน ตัวท็อปของออฟฟิศสมชื่อ สมัยเรียนจบใหม่ๆ ท็อปเคยฝันว่า ขอแค่เงินเดือน 20,000 ก็อยู่ได้สบายแล้ว วันแรกที่ได้ 20,000 ท็อปดีใจมากครับ โลกทั้งใบดูสดใส แต่ความสดใสนั้นอยู่ได้ไม่ถึงปี พอท็อปเริ่มโตขึ้น สังคมกว้างขึ้น ท็อปเริ่มเห็นเพื่อนในโซเชียลไปกินโอมากาเสะ ท็อปเริ่มเห็นโฆษณากระเป๋าแบรนด์เนมที่ใครๆก็บอกว่าของมันต้องมี จากเป้าหมาย 20,000 ก็ขยับเป็น 30,000 50,000 จนถึงหลักแสน ถามว่าท็อปมีความสุขไหม มีครับ ในวินาทีที่รูดบัตร วินาทีที่พนักงานยื่นถุงกระดาษสวยๆให้ วินาทีที่แกะกล่อง unbox ลง story มันคือความฟูฟ่องในหัวใจที่บอกว่า ฉันทำได้ ฉันมีค่า แต่พอตกดึก ท็อปกลับนั่งมองของกองโตในห้องแล้วถามตัวเองว่าทำไมฉันยังเครียดอยู่เลย ของชิ้นใหม่ที่เพิ่งซื้อมากลายเป็นของธรรมดาในเวลาแค่2 อาทิตย์ ความตื่นเต้นหายไป แต่หนี้ยังอยู่ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าหนี้คือความรู้สึกว่าฉันต้องหาของชิ้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม มาเติมความสุขที่หายไป ท็อปกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่เรียกว่า Hedonic Treadmill ครับ คือไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน หาเงินได้มากเท่าไหร่ ระดับความพอใจของท็อปก็ขยับหนีตามไปด้วยเสมอ เหมือนเส้นชัยที่ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เหนื่อยนะครับ วิ่งแบบนี้ คุณท็อปหรือพวกเราทุกคนอาจจะกำลังแก้โจทย์ผิดข้อหรือเปล่าครับ เราพยายามเติมน้ำลงในตุ่มให้เต็ม โดยลืมดูไปว่า ตุ่มมันรั่ว ในทางจิตวิทยาและทางธรรม มีคำคำหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ สันโดษ เดี๋ยวครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน้าหนีคำว่าสันโดษไม่ได้แปลว่าให้เราขี้เกียจ ไม่ได้แปลว่าห้ามรวย หรือต้องไปอยู่ถ้ำคนเดียวนะครับ สันโดษในความหมายที่แท้จริงคือ ความยินดีในสิ่งที่ตนมีอยู่ มันคือสภาวะที่ใจบอกว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ลองจินตนาการดูนะครับ ความทุกข์เรื่องเงินมักจะเกิดจากสมการนี้ครับ ความสุขเท่ากับสิ่งที่มีหารด้วยสิ่งที่อยากได้ ถ้าสิ่งที่มีคือเงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่อยากได้คือกิเลสมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่า ผลลัพธ์คือความสุขเราจะเท่าเดิมหรือลดลงด้วยซ้ำ ทางแก้จึงไม่ใช่แค่การหาเงินเพิ่ม ถึงแม้มันจะจำเป็นครับ แต่คือการหันกลับมาอุดรอยรั่วที่ใจ ลองถามตัวเองดูว่า ของที่เรากำลังจะซื้อ เราซื้อเพราะเราจำเป็นจริง ๆ หรือเราซื้อเพื่อซื้อความมั่นใจ ซื้อความยอมรับ หรือซื้อเพื่อกลบความรู้สึกแย่ๆข้างใน ถ้าเราปลดล็อกตรงนี้ได้ ความสุขจะไม่ต้องรอวันเงินเดือนออก แต่มันเกิดขึ้นได้ทันทีที่เรามองสิ่งของรอบตัว แล้วรู้สึกขอบคุณมันจริงๆ ขอบคุณนะ โทรศัพท์เครื่องเก่าที่ยังใช้ได้ดี ขอบคุณนะ มื้อเย็นธรรมดาที่ทำให้อิ่มท้อง เมื่อใจมันพอ ความรู้สึกขาดจะหายไป และนั่นแหละครับ คือความรวยที่แท้จริง เพื่อนๆครับ การมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ คุณสามารถมีเป้าหมาย มีเงินเยอะๆได้ แต่ขอให้เงินเป็นเพียงเครื่องมือในการใช้ชีวิต ไม่ใช่เจ้านายที่กำหนดคุณค่าของคุณ อย่าให้ป้ายราคาของสิ่งของมาตีราคาคุณค่าของจิตใจคุณ ความสุขราคาแพงอาจจะหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้า แต่ความสุขที่ยั่งยืนหาได้ฟรีๆจากใจที่รู้จักคำว่าพอดีครับ คืนนี้ลองวางแผนการเงินในบัญชีลงก่อน แล้วลองสำรวจบัญชีความสุขในใจดูนะครับ บางทีคุณอาจจะพบว่าคุณรวยกว่าที่คุณคิดตั้งเยอะ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณหลับฝันดี โดยไม่ต้องมีอะไรมากวนใจ แล้วพบกันใหม่นะครับ โปรดวางลงนะครับ